อุ้ย
ใครซื้อ
แม่หนูริน
หนูแม่หนูดิน
จ้ะ
หนูแม่หนูดิน ให้อาดี
จ้าซื้อให้อลิสลูก
พี่ไว้
อ่ะป้อน
ไม่ซื้อ
ค่ะ
พี่ไว้ไม่มีตังค์
จ้า
แม่หนูดิซื้อตังค์ให้อาดี
จ้ะ
Cookie มา
จ้ะ Cookie ก็มา
พี่ไว้ซื้อให้
จ้ะ
ตังมาอาดี
จ้ะ
มาซื้อให้มาอาดีมา
Cookie หิวข้าวแล้วลูก Cookie หิวข้าว ป้อนหน่อย
เพราะ
<laughs> เดี๋ยวแม่หนูรินเอาออกให้